คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่าระหว่างคำว่าเขมร ขอม และกัมพูชานั้นมีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรบ้าง ในวิดีโอนี้จะขออธิบายถึงที่มาที่ไปในแต่ละคำกันนะครับ สำหรับคำแรกคือเขมรนั้นเป็นคำที่ใช้เรียกเชื้อชาติ ภาษาและวัฒนธรรมของผู้คนในประเทศกัมพูชา โดยคำว่าเขมรในภาษาไทยมีที่มาจากคำในภาษาเขมร คือเขมร ชาวเขมรได้สร้างอารยธรรมอันยิ่งใหญ่มาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว โดยเฉพาะในสมัยของจักรวรรดิเขมร นับเป็นหนึ่งในอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในภูมิภาคเอเชียอาคเนย์ ส่วนคำว่ากัมพูชาเป็นชื่อที่ชาวเขมรใช้เรียกชื่อประเทศของพวกเขา โดยมาจากคำว่ากัมปูเจีย หรือกอมปูเจียในภาษาเขมร ดังนั้นคำว่ากอมโบเดีย ซึ่งเป็นคำที่ใช้เรียกประเทศกัมพูชาในภาษาอังกฤษ จึงมีที่มาจากกัมพูเจียในภาษาเขมรนั่นเอง คำว่ากัมพูเจียในภาษาเขมรมีที่มาจากคำในภาษาสันสกฤต แปลว่าดินแดนของกัมพูจา เป็นชื่อของอาณาจักรโบราณที่ตั้งอยู่ในอินเดีย โดยชาวเขมรเชื่อกันว่าพวกเขาสืบเชื้อสายมาจากเจ้าชายองค์หนึ่งของอาณาจักรกัมพูจาแห่งนี้ ส่วนคำว่าขอมแท้ที่จริงแล้วไม่ได้มีความหมายเกี่ยวข้องใดๆกับเขมรหรือประเทศกัมพูชาเลย โดยเป็นคำที่ไทยใช้เรียกกลุ่มผู้คนโบราณที่อยู่อาศัยในแถบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาที่มีวัฒนธรรมและมีการใช้ภาษาเขมร โดยวัฒนธรรมขอมที่สำคัญในบริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานั้นตัวอย่างเช่นเมืองละโวหรือลพบุรีในปัจจุบัน รวมไปถึงอาณาจักรกรุงศรีอยุธยาในช่วงแรกๆเป็นต้น ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่าเขมรเป็นชื่อเรียกของชนชาติ ภาษาและวัฒนธรรมของประเทศกัมพูชา ส่วนกัมพูชาเป็นชื่อประเทศของชาวเขมร และขอมเป็นคำที่ใช้เรียกกลุ่มวัฒนธรรมในแถบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาของไทยที่ใช้วัฒนธรรมแบบเขมร นี่คือที่ไปที่มาของคำว่าเขมร ขอม กัมพูชา 3 คำที่แตกต่างกัน